โครงการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วม ความสอดคล้องของนวัตกรรมกับสภาพปัญหาของท้องถิ่น และความยืดหยุ่นต่อการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ปัญหาด้านทรัพยากรน้ำ ถือเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ ซึ่งจากการประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นพบว่าในเขตเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ประสบปัญหาอุทกภัย น้ำกัดเซาะตลิ่งในฤดูฝน ปัญหาภัยแล้ง น้ำประปาไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และน้ำใช้เพื่อการเกษตร ปัญหาป่าต้นน้ำเสื่อมโทรม ปัญหาการระบายน้ำ และปัญหาน้ำเสีย ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกปี อีกทั้งยังไม่มีข้อมูลเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหา จึงเป็นที่มาในการดำเนินโครงการจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วมขึ้น เพื่อจัดทำฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับน้ำ โดยสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการขับเคลื่อนโครงการ สร้างระบบบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทั้งด้านปัญหาปรากฏการณ์โลกร้อน เอลนิโญ และลานิญาในอนาคต ความเป็นนวัตกรรมและจุดเด่นนวัตกรรมที่สร้างความแตกต่าง หนึ่ง เป็นโครงการที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยในช่วงต้นน้ำได้แก่ การสำรวจข้อมูล การจัดทำผังน้ำ และการเสนอปัญหา ช่วงกลางน้ำได้แก่ การร่วมจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำ เพื่อเป็นทิศทางในการบริหารจัดการน้ำ และช่วงปลายน้ำได้แก่ การดำเนินโครงการ กิจกรรมต่างๆ ตามแผนบริหารจัดการน้ำ และเผยแพร่ผลงานให้ประชาชนทราบ สอง เป็นศูนย์บริหารจัดการน้ำในระดับท้องถิ่นแห่งแรก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นระดับจังหวัด โดยจะเป็นศูนย์ที่ให้บริการต่างๆ เช่น เป็นแหล่งเรียนรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ เป็นวอลลุ่มในการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินด้านน้ำ เป็นที่ประชุมสำหรับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำที่ตั้งจากทั้งภาคส่วนเทศบาล ส่วนราชการ หมู่บ้าน และประชาชนตัวแทนผู้ใช้น้ำ และเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำทุกด้าน ครบจบในที่เดียว จึงเป็นนวัตกรรมที่อยู่ในรูปแบบของการบริหารจัดการ สาม ประยุกต์ใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีการเข้าถึงข้อมูล ผ่านระบบภูมิสารสนเทศ เอ็ม แอล เอ็น OneMap โดยประชาชนสามารถแจ้งปัญหาผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน Traffy Fondue อีกทั้งมีการแจ้งสถานการณ์สภาพภูมิอากาศประจำวัน รวมถึงการแจ้งเหตุภัยพิบัติเป็นประจำทุกวันผ่านไลน์กลุ่มบริหารจัดการน้ำ กระบวนการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น มีการนำฐานข้อมูลและประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับปัญหาของประชาชนในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่น ได้แก่ ผังน้ำระดับของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำของประชาชน ฐานข้อมูล เอ็ม แอล เอ็น วัน Map ได้แก่ ฐานข้อมูลในการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ฐานข้อมูลแหล่งน้ำธรรมชาติและแหล่งน้ำทางการเกษตร ฐานข้อมูลระบบน้ำอุปโภคบริโภค ฐานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยและพื้นที่ภัยแล้ง และฐานข้อมูลรางระบายน้ำและน้ำเสีย ฐานข้อมูลของหน่วยราชการ ได้แก่ ฐานข้อมูลศูนย์น้ำของจังหวัด ฐานข้อมูลเรดาร์ฝน และฐานข้อมูลระดับน้ำของกรมชลประทาน เป็นต้น วิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาและขับเคลื่อนนวัตกรรมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำมาใช้ ได้แก่ หนึ่ง ระบบสารสนเทศแหล่งน้ำ แม่ลาน้อยวันแมป ใช้ในการแสดงข้อมูลระบบสารสนเทศของแหล่งน้ำในด้านต่างๆ ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลและนำไปใช้ในการตัดสินใจได้ และมีการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน สอง แผนบริหารจัดการน้ำเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย เป็นทิศทางและเข็มทิศที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมและโครงการต่างๆตามแผน ซึ่งมีทั้งแผนที่เกินศักยภาพ และแผนการดำเนินงานเป็นรายปี ซึ่งทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นระบบมากขึ้น สาม ศูนย์บริหารจัดการน้ำเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย เป็นศูนย์ที่เป็นสถานที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับน้ำ ทั้งในด้านการเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจ เป็นวอลลุ่มสำหรับการบริหารจัดการภัยพิบัติฉุกเฉิน และเป็นศูนย์ที่ใช้ในการบริหารจัดการและรับเรื่องร้องเรียนด้านน้ำในทุกๆด้านทั้งระบบ การกำหนดแนวทางการติดตามและประเมินผลพัฒนาการของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น การบริหารจัดการน้ำได้จัดระบบกลไกในการติดตามประเมินผล โดยรูปแบบของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำ นอกจากเจ้าหน้าที่เทศบาลแล้ว ยังมีภาคส่วนราชการและภาคประชาชน ที่มีหน้าที่ควบคุมการดำเนินโครงการและกิจกรรม ให้เป็นไปตามแผนบริหารจัดการน้ำ และมีการรายงานผลต่อคณะกรรมการศูนย์บริหารจัดการน้ำ จำนวนสองครั้งต่อปี ซึ่งสามารถนำความเห็นดังกล่าวไปใช้ในการปรับปรุงกิจกรรมและโครงการให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนได้มากขึ้น ผลกระทบเชิงเปลี่ยนแปลงที่มีต่อกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามเป้าหมายหรือมากกว่าเป้าหมายที่กำหนด โครงการจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการน้ำ มีความคาดหวังเบื้องต้นคือ การจัดทำข้อมูลมีการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ มีฐานข้อมูลในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ส่วนเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำตามแผนการในสองปีแรก เมื่อดำเนินโครงการมาจนถึงปัจจุบัน พบว่าโครงการดังกล่าวได้รับความสนใจจากประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกร มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำของเทศบาล และกลุ่มผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำ ดังนั้นประชาชนจึงเห็นความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์บริหารจัดการน้ำเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสร้างประโยชน์จากการดำเนินงานตามแผนบริหารจัดการน้ำหลายประการ เช่น การสร้างฝายชะลอน้ำที่ช่วยป้องกันการเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน การแก้ไขปัญหาการกระจายน้ำโดยใช้ผังน้ำเป็นฐานข้อมูล โดยการหารือข้อมูลจากแก่ฝาย ซึ่งทำให้มีน้ำใช้ในการเกษตรอย่างเพียงพอ และใช้งบประมาณที่ไม่สูงมาก การจัดการระบบประปาที่มีแบบแผนอย่างเป็นระบบ โดยใช้พลังงานทางเลือกระบบโซลาร์เซลล์ และยังมีการผลิตน้ำประปาดื่มได้ให้แก่โรงเรียนอีกจำนวนสองแห่ง ในการจัดการภัยพิบัติทางน้ำอย่างเป็นระบบ ทั้งก่อนเผชิญเหตุ การแจ้งเตือนภัย ขณะเผชิญเหตุ การจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว และหลังเผชิญเหตุ สามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนได้ในทุกมิติ และเกิดเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างอาคารศูนย์บริหารจัดการน้ำ ที่เป็นสถานที่ในการบริหารจัดการน้ำในทุกๆด้าน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆ เริ่มทำการขอศึกษาดูงานศูนย์บริหารจัดการน้ำของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย เพื่อเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ ซึ่งจากการดำเนินโครงการพบว่ามีการประสบความสำเร็จเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้เป็นอย่างมาก ประโยชน์ที่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับจากนวัตกรรม หนึ่ง ป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ สร้างความชุ่มชื้นให้แก่ดินในฤดูแล้ง และลดปัญหาน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน สอง ประชาชนมีแหล่งน้ำใช้ในการเกษตรอย่างเพียงพอ และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนเพิ่มมากขึ้น สาม ประชาชนมีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอและมีคุณภาพ สี่ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลระบบสารสนเทศ รวมถึงการแจ้งภัยสภาพอากาศ เพื่อให้สามารถเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังจากเกิดภัยพิบัติ ห้า เกิดเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำภาคประชาชน เน้นการมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำตามแผนบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ความพึงพอใจของประชาชนต่อนวัตกรรม เทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ได้มีการสำรวจโครงการบริหารจัดการน้ำในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการสุ่มตัวอย่างผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน มีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจต่อโครงการอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองศูนย์ หรืออยู่ในระดับมากที่สุด ความยั่งยืนและการขยายผลนวัตกรรมของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น โครงการจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการน้ำ นำไปสู่การบริหารจัดการน้ำที่มีความยั่งยืนในอนาคตได้อย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นการบริหารที่ส่งต่อให้แก่ชุมชน โดยประชาชนเป็นผู้ขับเคลื่อน ส่วนเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนการตัดสินใจและการบริหารของประชาชนเป็นหลัก ตัวอย่างเช่น การมีแผนบริหารจัดการน้ำที่มีลักษณะเป็นแผนดำเนินงานรายปี และยกระดับข้อมูลสารสนเทศแหล่งน้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการแก้ไขปัญหา มีการพัฒนากลไกในการบริหารจัดการน้ำ และเกิดเครือข่ายผู้ใช้น้ำที่มีความเข้มแข็ง ได้แก่ องค์กรผู้ใช้น้ำ กลุ่มผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำนาหนองบัว ซึ่งเป็นกลุ่มภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำในอนาคตและมีความยั่งยืน ส่วนในด้านการขยายผลของนวัตกรรมนั้น ได้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านสื่อขององค์กรต่างๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เป็นต้นแบบในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น สามารถศึกษาและนำไปปรับใช้พัฒนาในพื้นที่ของตนเองได้ โดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายในระดับลุ่มน้ำ ทำให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ ประชาชนรู้คุณค่าของน้ำ เกิดการอนุรักษ์และใช้น้ำอย่างเพียงพอและมีคุณภาพ สามารถพัฒนาไปสู่ระบบประปาดื่มได้ อีกทั้งรูปแบบการสำรวจเก็บข้อมูลในระบบสารสนเทศ สามารถขยายผลไปสู่ประเด็นอื่นๆได้ เช่น การจัดการที่ดิน สาธารณสุข และการจัดการไฟป่า เป็นต้น
โครงการจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการน้ำ เป็นโครงการที่เป็นนวัตกรรมในเรื่องของรูปแบบในการบริหารจัดการที่มีเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยให้การสนับสนุน และขับเคลื่อนการแก้ปัญหาโดยประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มร่วมคิด ร่วมดำเนินการ และร่วมติดตาม รวมถึงการรวมกลุ่มองค์กรในการบริหารจัดการน้ำที่มีความเข้มแข็ง สามารถจัดการตนเองได้ในอนาคต ขณะเดียวกัน เทศบาลตำบลแม่ลาน้อยได้มีความคาดหวังว่ารูปแบบที่เป็นนวัตกรรมนี้จะสามารถขยายผลให้ท้องถิ่นอื่น ๆ ที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำ รวมถึงการขยายผลไปในระดับลำน้ำและลุ่มน้ำต่าง ๆ ในอนาคต โดยสามารถสร้างเครือข่ายบริหารจัดการน้ำบนทรัพยากรและงบประมาณที่มี เพื่อให้เทศบาลตำบลแม่ลาน้อยเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงเกี่ยวกับการบริหารจัดการใช้ทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนสืบไป